แต่วงทกนีนะไเมื่อไแล้วไปเมื่อไหร่ละพอจเอาวงเลยเอาไปถูกไอ้นกวันนั้นโดนนะาไม่ใช่เลยนี่แล้วมาเด่าจะอเมือสงเลยไปวิลงเตอนนี้ก็ะ่เลยทุกคนลาเลยุงคร่งอยงเงจอดจะบาดาันดเมื่อนอ่ีชอมถือตัวนี้นะจะเพิ่มก็ช้อนถือได้ถือดต่อ ครับทางไทยสชฟพดีมุนสุกุสุกคนพบกับขา่าวประจาวิการสองป่ายโฆษณานะวันนี้บได้เข้าป่าทุกคนนี้เชได้มาลงน้องนะเพราะว่าเชได้ไปสอนกุ้งนั่นก็ลุงน้องเนี่ยแต่ว่วาก่อนเวนชื่ลง,งน้องเาชได้ดำหน้าก่อนทุกคนประมาณสองหลองนะสองไห้เ <c oughs> ด้ทุกคนตอนนี้ก็ไก่เชลล์เลยนะสั่มนะสั่มมอเชลล์แล้วน,น,นังจานานะครับเชได้ ลงน้องเลรทุกคนสนุาว่ามันชิมาหรือบุมาันชิวานะต่นั้นนะิไปสอนปราชิวมาขับพร้อมมาขบค้องตัวเมนเนาะลากับคล้องดิลอ้น้ำแจ๋วเลยนะทุกคนเอาท่าน้องเลยนะดจ๋วตอนทิแจวะถิดที่ไหนคอนตอนิแจ๋วดีกี่หอตัดแจ๋ววะเลยจำเนี่ยดปเลย จอกจทัวจอกก่อนดมาทุกคนมาแก๊มจิแล้วเกแะ้วก่อนนะก่อนลงน้องก่อนีลงน้องเอาจับบาทก่อนบาทเป็นก่จะได้จอกีตั่วจอกก็จอกิจทัวซเตอโอเป็นสโอ้ยจอกมือเลยทุกคนเลยเอาจับบาท้ยเบิงมือกันเล พอจีขึ้นเราเองพอจีขึ้นเราเองลงมุมเลยลงมุมเลยเหรอพี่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 มาซ้่อยู่พี่โอ้ยโอ้ยมาไปหาถึงไปหาเองรอกนี่เจ้าเจ้าเจอเป็กหนึ่งยาณนี่เป็นวิงด้วยทุกคนโอ้แห้งเลยจะลายลายเอากับ ปลาชิวนะปลากระปองมาชิมานเลยประมาณแบบตุ้งนน้ำกันนะยายเป็นสอนลูกสอนทุกคนมาชิวตะพังเน่นนะ <c oughs> อุ้ยดูนะมันจะเป็นตาด้ายเพราะเน,น,นี่ยน,น,น้องเนี่ยไ่ได้โบกทุกคนโอ้ตอนนี้กับเวลาประมาณห้าโมงหกโมงเลยทุกคนเดี๋ยวเราก็ได้ กำลังชีลงสอนนะทุกคนแต่ว่ามันจะถือรู่ถือผู้ช่างชิวานนะตดน,นี้ก็ดะเบิง่งสภามน้องนะทุกคนมันกวงเลยระดับ <c oughs> ลอยคุณลอยพอด้ยโอ้จะเป็นตาได้ย่อนนี่เอาแต่ว่าทางทีมงานลุงเลยนะเท่าไห่ยังน้ำกดนะ <c oughs> ลงไปนะ <c oughs>

เดี๋ยวเราจะลงถ่ายนกนะข้างบนนีดอกหนึ่งเด้ออ้หาาสิบลูกดอกหนึ่งนี่กอเสี้ยวเลยนะทเก้ยป้าอย่งนี่คอะโอ้โหเก็บหมดนกแอไรสนะตวตอนตอนนี้กัยังเว้นอันนี้ป้ายังี่โอ้ป้ากับคลองบ่โอ้ป้ากับคลองเลย นี่ป้าใหญ่กมไม่นำคลองเลยเด้พี่น้องอันนี้ป้าใหญ่กมูวนี่ไม่ไม่นำคลองกับับกองเลยป้ออันนี้บาดแทกเลยแกมากเลยพี่น้องไม่ยนะังนี่ไซ้อนกระโดดดเคน

วัวเจ่ทุกคนวุวเช่าวัวเจ่ทุกคนบวงนะจะเชิดกับพ่อครบหรอกมาคับพร้อมพี่เนาะบ้าคับพร้อมพ่อเอามันมาขรบบวงเบี่ยงได้เลยทำมั่งเลยสวนจะเัางก็ชดเลยจิโร่เขาไปกระโดดเลยสวนกระโดดปะโอ้ขึ้นมายทุกคนนี่ไปยังกันี่ ป้าดุ๊กพักบ่งมาหน่พักบ่งสางพักบ่งสางหรือไล่ถือไลยทุกคนแต่ว่ามันยังหน่อยนะเป็นหลูกมันยังนะประมาณอีกเดือนหนึ่งนี่ปะเคือชิลไลคนนี้ใหญ่น้อยคล้องหน่อยคล้องใหญ่นี่ฮะถามาใช่ลูกแป้าโคบไปบนน้ำไลยโคบจะคลอกเลยดิฮะเห็นบโคบจะคลอกเอามา มาเลยเบิดคองกันจืดเลยขุอะไรดิขุรถบูพี่พี่โอ้เพิ่งมาล่เบิดอยูอยู่บน h าพี่เอพี่พี่่อเป็นต้วเบิ่งโตเพิ่นเลยมาพี่ตัวหาเมียวนิดหนื่ยบับอีุ่ันดินี่นี่เราดิเนี่ยตักขปลอมอามาไหมล่ะ

ด่างแลาพักนี่พักกระโดนทุกคนนี่กุ้งเต้นพี่น้องกุ้งเต้นนี่กุ้งเต้นนี่นี่เ่มเรื่อเมื่อก็เอาบวงมานำเอาโคบมานน้ำไปทีนดอกีอบไปเมื่อรหดบ่เหตุย่อยัางลยจับถามเงินเจ้าไปเมื่อพอมพอย ปลาลายแทุกคนตัวน้องกวงเตอไปนะกวงนะมาเหเลยกบาเอาะเเราแค่น้ำขูบักขวาวัวมานเน้อล่เบิ่งเน้อล่เบิ่งเน้อมื่อนเน้อวจะกล้ารอกันเรื่อยอังนี่ไได้บนั่ะ เกี่ยว้หวแลแ่ม่ก่นบุพเพแล้วเกี่ยว่บุพเพก็ไม่ากเ้ยต้องลงโทษต้องลงโนะลกวนนะไปนเมื่อเมมาเอาเมื่อม้าไป เอาไปเลยทุกุลเอาลองไหมนะโอ้ยอยู่หนอยู่น้องอยู่นะโอ้ยเด๋ย้กลังได้ชิปกินอะไรเนี่ยโอ้ยป้าลูงชิปของอันอะไรหลายแหงหลายปุป้ายำเด็กเราได้ชินี้ปาหลูงโตงชิบลงต่อชิบนี่นะเจะไทยก็ไม่ควนะป้าต่งป้าตอตัวน้องไงดีในช่วป้านี้ึ้นมานีชิวกมอยู่นี่นะเบ เป็นเพ oui> ื่อนป้าเด็กเพื่อนป้าแหละตัวน้องน้องเก่ารวยเก่าวะเนาะแล้วไปเรื่องน้องลุมมีกี่รอยนี่แต่พี่หน่อยจะเห็นน้องลุมด้วยห้างเขาห้างเขาเออลงเตอรไปอะไรเนี่ยช่วงเพื่อไหนไม่ไหนหมดเพื่อเมื่อคอยเอาชอมเพื่อเอามาชอบอยู่นี่ได้เพื่อผ่าเพื่อเืยชิมช่วงเมื่อคอยเพ็ดอยู่หันบอยู่บ้านใหม่ก็มาชอบที่น้องคอย บมันชี้มันพาบนจัดมันบ่ะวแม่เวลาเฮาเฮ็ดเือนใหม่แล้วเขามาลงอยู่นี้บ่นาพี่น้องก็มันกว้างมันเลกเอ้ามาลองเบิ่งว่ามันเอาเออลองไปก่อนอย่างว่าลงที่อยิงช่องไามมาป้าไม่ใช่มันบ่มีฮาละไม่มีไมได้ทำลงก็เรงกรือง้อนอางอย่างเลยนะเดี๋ยวอน เอาไปกินปลาเอามาใส่แก้วพี่ลุกไปน้องลุมเลยนะน้องลุมโอ้โหพอแล้วนะตะโกนเลยโอ้ไปขับฟองเต็มพี่น้อง อะไรก่อนอะโอ้ยออกแล้วเนี่โว้ยเอาเหือพี่นองเฮ้ย่เดีเือเ่เือสันนาะนี่ก็ไรเนาะไลหนาไปนะผมไปเนาะทำประกันได้ไอยู่เลยตากันาไปด้ยได้ากโด้วยขึ้กิบมาเ่เลายคือเกาะแขนงกันเลยนะ เบ้ยไงมั้ิน่ากินกวุาแต่เดี๋ยวที่บ้านบอกนี่ว่าหล่นเนาะประทัหลงอยู่นี่ไห้ไรน่ากิดดิน่ากินดิกินแบบนี้ไงเนี่ย ไปเยนะไมา้อมน้ำนเือหือด่ไลคุณก็มาเผมกมาน้าครับบกรระโหลังหนังหังหัังหลังหลังหลังหมังหังลงหลังหมังหงหลลังลงหลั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 ่หลังหลังหลั จังหวะเลยเนาะบอบอลเลยบอลบอลกันนะอันนี้มช่ว่าตัวใหญ่นี่ก็ม่ชิวหน่อยมชิวธรรมดาตัวน้อยเราเราทำไหน่อเาที่มป่ไปใหญ่นะไ้ยียกคนทางทีมงานนี่ซ้อนน้ำกินน้ำนะทุกคนซ้อนมากกินเลยนะย่ง่วนยงไมือนี่ยยงไมือพโลนี่จ้อนกินมากเลยกินโลนะลอยน้ำเจลเลยถูก Ôi, áo áo áo, ok ok ai Hãy lên con bay đây Bên họ đi xóa nè nè Hãy không บ่ลองมันมันก็มันก็ลอยออกเลยเนาะ,ะมันยาวมันใกล้ไรพี่เงาก็เดินสาดดิดูว่าดูกุ้งจะถืออยู่ไหนได้แล้วเ่าจะทำวันนี้ก็ทำนะทุกคนเวลา,าดูค,ค,คุ้งเคร่งไง เายนจอดสบาถเท้ามันเหมือดเหมือดเ้ยข้าวซ่ชองถือตัวนี้นะแต่าเพิ่งเยมือถือไปเลยสบายถือไปคือยืดเตียมันลยถ้าขบรถบ่มาหากิ่นเลยาหาเหมือดเลยมาหากลิ่นเลยาหาเหมือเลยมาบ่วร้ายอย่างเบิงหิ่งีเนแ

คุณน้องธงกุ้งไฟซาทุกคนไฟไส้ไหมไหมผู้พิพากษาหมอคุณอ้าสสอนอันจนจนคำเลยนะในก็ไดาษเขาเจ็ดโมงเลยนี่เราทีมงานเราก็ได้ไลน์เลยโอ้ยกุ้งเนี่ยนะกุ้งเต็นกุ้งเต็มกุ้งเต็นกุ้งเต็นกระดาษยังนะขับคลอร์ขับคลองปลาซิวนะทุกคนนี่เดี๋ยวต้องการไปใหญ่ยโกินนะทุกคน ปล่อยปลาเพนว่าปล่อย้อง้องเทิงประมาณลอยไปแหละถึอถึเฮประหอมมาถโงเนาะถโงถใส่นะกลุ่มเน้นเน้นอะนนมาเอะเหมือนกันนะมาเชียนดูกันนะเอาโอพักหนึ่งเลย กบวะมาโู้พังตู้มีได้ผู้ใดหมักใช่นี่เนี่ยวัประกอบเหมือนเหมือนอุโภคอีพ่ออีแม่ยพักตุ้มที่นี่นี่พังตุ้มนี่กขาอ่าถูกเอาขู่มาขู่ขู่จอบมามันมาเปิดเป็นยีแต่เวลาไปจักขอไปเกะขู่แย่งเลยอ๋อไรนี่มาเดียวเนี่ยมาเดียวเดี๋ยวขึ้นมาเลยนี่นี่อันนี้ป้าพี่อาก็น้องมี่อันนี้ và bu. Bà, bà nhàng. Bà, bà à, mi bà nhà bà nam mi cầm cầm tuổi cầm kẻ này các con. <laughs> U lai đi, đi bà này bây. Khôi chơi lại cho luôn cầm đồng khơi, luôn cầm cần bách <laughs> lọ ủy ban nương bách. Đây khỏi đây. còn tìm ra đây nè lòi làm chèo luôn bà kiến cả luôn à. ba, ba nhớ quá rồi này ba kiến ba kiến <laughs> ba thay ba mò hả bướm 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 à bướm à thôi เอตัดบะตัดบะตัดบะโอ้ผมมองนะทุกคนวายบักหานี่โอ้เสียบลีเนะทุกคนไห็นะเกี่ยงตามเรานั่นนะครับโอเคไปลุงทุกคนยังก่นดียังลุ่เห็นะหมสำรับขี้นี้ก็บชิพฟอร์จำนี้ก่อนนะ หว่ามืออะไรได้ทุกคนกินนาจะว่ากันไหมนะเสียบไรนะทางทีมงานกันเลยทางบ่าวทาทายายเพื่อนเด็กยายเคี้ยวเพื่อนนี่นะเออกันเอื่นอ้ายพยายามใจไว้ได้ทุกคนยิ้มเปิดเลยนะเอาโอเคกินนาบอกกันไหม